สวัสดีค่ะ น้องอยากถามน้องสวยไหมคะ สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีตอน 4 โมงแลง อากาศเริ่มอ่อนพี่น้อง แต่กลางเว็นนะแดด แดดโพด แดดโพ แดดฮ้อนว่าซั่น อากาศร้อนมากปี วันนี้ก็จะมาตัดกิ่งส่วนเกินต้นนี้ออก เพราะรู้สึกว่ามันจะหนาแล้วมันขึ้นซ่าแท้ ตัดแต่งกิ่ง บ่ได้ไปไส อยู่แต่ในบ้าน แล้วก็อยู่แต่ในสวน อยู่ในต้นไม้ วนไปวนมานี่แหละจ้า ใบมันบ่งาม เราก็ตัดออกเนาะ ซึ่งมันจะหนา เผื่อมันบางแล้วมันสิขึ้นไวกว่า อาจจะงามกว่าเก่า ไปเห็นอยู่บ้านเขาเจ้านะ แบบว่าต้นที่มันใหญ่แบบว่าประมาณ 3 เมตรเนี่ยนะ คือจะว่างามงาม สูง 3 เมตรนี่ แต่ของนางนั้นก็ปลูกไว้ทุกมุมนะคะ ช่วงนี้ปลูกแต่ไม้ประดับพี่น้อง ปลูกแต่ไม้ประดับ พี่น้องบางคนก็ถาม โอ้ย ทำไมปลูกแต่ต้นไม้ ทำไมไม่ปลูกไม้กินหมาก ก็คือตอนนี้นี่ปลูกต้นไม้ประดับก่อน เพราะว่ามันบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์นะ คือแบบเดินหรือว่าอันนี้มันได้เสร็จสมบูรณ์ นางเลยบ่ทันได้ปลูกไม้กินหมาก เดี๋ยวอาจจะถมดินเพิ่มให้มันบาลานซ์ คือว่าบางบ่อนเนี่ยมันยังเป็นบ่อนที่ว่าน้ำฝนตกมาแล้วน้ำขัง แล้วก็สิทำคันสระใหม่ แล้วก็สิล้อมฮั้วพุ้นแหละ พอล้อมฮั้วเสร็จพุ้นแหละ นางจั่งสิเริ่มปลูกไม้กินหมาก เพราะว่านางก็มักปลูก คือปลูกไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง ไม้กินหมากก็ได้นี่มีแต่ไม้ตอน เอาซื้อไม้ตอนมาปลูกมันจะได้กินไว กะต้นหนึ่งกะ <coughs> ซื้อก็แพงอยู่เด้อพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปทีละอย่างทีละก้าวพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาเฮ็ดฮั้วแล้ว มันก็สิฮู้มุมว่าต้นใดสมควรเหมาะสมกับการปลูกมุมใด เฮาอาจสิ หมากม่วงอิหยัง เฮาอาจสิปลูกตามเลาะขอบรั้วก็ได้ หรือว่าหมากอิหยังอิหยังอิหยังหั้นนะ ต้นพร้าวต้องปลูกมุมใด เพราะว่าสระน้ำมันก็แบบว่า มันบ่งาม มันบ่สม แบบว่ามันเป็นแบบคันคู มันบ่เสมอกัน แล้วก็อีกอย่างมันเป็นแบบว่า มันเป็นทางน้ำ มันน้ำมาแค่ฝนตกแค่ห่าเดียวมันก็ขาด คันฝนมาแฮงก็อยากขาด เลี้ยงปลาก็บ่อยู่ ก็เลยจะทำเป็นคันสระใหม่เบิดเลย แล้วก็คือแบบเบิ่งคักๆ ก่อน ตอนเขาเจ้าจกสระนะ เขาเจ้าคำนวณแล้ว ตอนแรกว่าเขาเจ้าก็สิสระคันใหญ่ให้แหละพี่น้อง มันแบบว่าบัดจกแล้วแหละ ที่ดินนางนะ ข้างล่างมันเป็นหิน ก็คือความลึกนะได้สุดนะ 2 เมตร คิดเอาแค่ถมดินในเฮือนนี่บ่ได้หลาย ต้องไปขุดสระสองบ่อน เพราะว่ามันข้างล่างมันเป็นหินดานนะพี่น้อง เป็นหินแบบ มันบ่สามารถขุดลึกได้หั้นนะ ก็เลยได้แค่ 2 เมตร บ่ได้หลาย ก็สิทำคันคูขึ้นใหม่ เพราะว่าแถวนี้ข้างพื้นดินมันสิเป็นดินแบบเป็นหินหมดเลย รถตักตักลงบ่ได้ เป็นแบบดินมันก็สิเป็นค้อยลงมาต่ำ ต้องได้ถมหลาย ถมบ่หลายก็บ่ได้สูง คือนางถมนี่ก็สองรอบก็เบิดตั้ง 60,000 <coughs> แต่มันเป็นดินทรายจ้า นั่งคักๆ นั่งตะหมอบตอบขาซะแล้วมันจังคักนะ มันหนาเกินเบิ่งนี่ เพราะว่ามันหนาแบบว่าเฮาซื้อมากะมันเป็นปุ่มแบบนี้อยู่แล้วนะ แต่มันหนากะถ้ามันใหญ่มันอาจจะจ้างออกมันก็สิงามเนาะ ถ้าไปเห็นอยู่เฮือนหมู่เฮือนเขาเจ้าที่เขาเจ้าปลูกมาหลายปีนะ งาม ช่วงนี้อากาศร้อนจ้า มื้อแลงสิกินข้าวกับหยังเด้พี่น้อง กับข้าวคิดบ่ออกว่าแต่ละมื้อสิกินหยัง อาจจะเข้าไปบุกบ้านก่อน เพื่อบ่าวปีซ่าได้ปลาหลาย มื้อนั้นต้มยำปลากะแซ่บแซ่บพี่น้อง เขาเอิ้นปลายอน ตอมันหลาย แต่ว่ามันอยากหนาโพดเนาะ หรือว่าสิสับแบ่งออกไปปลูกบ่ แต่ก็สับออกไปมันก็บ่งามเลยเนาะ เพราะเขาเจ้าขายมา เขาเจ้าก็ขายเป็นกอแบบนี้อยู่แล้ว แต่งให้มันบางก่อน เป็นไม้ฟอกอากาศ แต่งให้มันบางมันจะได้ขึ้น นางใส่ขี้งัวกับขี้หมู มันกำลังงามขึ้นอยู่นะ คิดเห็นใจเจ้าว่าก่อน กำลังสั่งเขาเจ้าเฮ็ด ตัดหลักไม้สิมาล้อมรั้วนี่กะห้วย สาคำนวณเบิ่งนี่ก็อาจจะประมาณ 200 หลัก 200 หลัก แต่ว่าเพิ่นคิดหลักละ 60 บาท แพงบ่พี่น้อง ไม้หลักหนึ่ง 60 บาท เพราะว่าที่ดินเฮาก็บ่มีไม้เนาะ ก็ต้องหาซื้อคนอื่น เขาเจ้าก็สิตัดขาย 60 บาทต่อหลัก คัน 200 ก็สิประมาณ 12,000 ค่าถมดินตบแต่งคันสระนี่กะน่าจะ 2 ถึง 3 หมื่นพู้นแหละ เพราะว่าต้องไปตักดินจากบ่อนอื่นมาลงนี่ อาจจะไปขุดสระกลางทุ่งนา เพราะว่าใกล้บ่อนตกกล้า เวลาน้ำบ่มีก็พอได้มีน้ำ ว่านั่นสิไปขุดอยู่ริมห้วยบ่ ริมห้วยก็ย่านน้ำบ่อยู่ เพราะว่าที่ดินนางมันสิยาวไปจอดริมห้วยพู้น แดดพี่น้อง แดดฮ้อน แดดฮ้อน แดดโพ ขนาด 4-5 โมงแลงก็ยังแดดแฮงอยู่นะ ต้นทานตะวันก็กำลังสวย อยู่เมาะๆแมะๆกับต้นไม้นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อยู่ผู้เดียวงอนๆแงดๆ กำลังคิดจะเฮ็ดหยังกิน ผัดอิหยัง ผัดคะน้าอีกบ่ คะน้าก็งามงามจนสิแก่เลย กินบ่ทัน ผักบุ้งแฮ่งกะหลาย กินบ่ทัน ผักหอมก็งาม ซื้อหมูมาเฮ็ดพันข้าวปุ้นกินบ่ เริ่มสวยแล้ว มันบางแล้ว กระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ สวยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เหมาะๆ ไปแมะคลายเหงาไปพี่น้อง เดี๋ยวก็ต้องเริ่มปลูกมันแล้ว เพราะว่าปีนี้มันบ่ได้ก่นหลาย บ่ได้ถอนหลาย เพราะมันบ่ติดปีที่แล้ว ก็จะได้แบบปลูกไว้นี่ เดี๋ยวอีกมื้อสองมื้อเนี่ย ใส่เขาเจ้ามาไถให้แล้วก็สิปลูก เฮ็ดไปเรื่อยๆ กับธรรมชาตินี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า แต่มันกับปีนี้กะราคาก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง มันแห้งโลละ 7 บาท มั้ง 6 บาท 7 บาทนี่แหละ มันดิบเขาบ่ค่อยรับซื้อโซนนี้ โซนนี้มีแต่ซื้อมันแห้ง ต้องแบบว่ามาฝาแล้วมาตากแดด แล้วก็จั่งกอกจั่งขายใส่กระสอบคักแน่พี่น้อง เพื่อจะได้เงินเขาก็เป็นง่ายๆ นะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องขา ทักทายเด้อ เราไปใส่ทักทายในรอบบ้านนี่แหละพี่น้อง กับพี่น้องก็สิพ้อแต่บรรยากาศเก่าๆ แล้วก็พ้อแต่คนเก่าเดี๋ยวล่ะค่ะ ก็ของแนวคนอยู่ผู้เดียวเนาะ โอเคพี่น้อง จะได้ก็ขอบคุณทุกคนเด้อ แต่ก็ยังมีคนเข้ามาให้กำลังใจนางหลายอยู่เด้ ก็ถือว่าโอเคเด้ เขาเจ้าเลาะซื้อมัน กะคลิป 1,000 2,000 กะภูมิใจและพอมีกำลังใจพี่น้อง มีคนเบิ่ง ถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วเบิ่งสไลด์ก็เอา เมื่อยดิ้นรนเมื่อยแล่นแล้วพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณเด้อทุกคนที่ยังติดตามพี่น้อง กะจั่นกะสบายดีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีทุกคนเด้อ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณที่ยังเข้ามาชม คนคนเดียวที่อยู่บ้านงอนๆ แงดๆ <laughs> สาวโสด สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง